สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยอยู่ผมบอส พี ซี เหมือนเช่นเคยครับ สาม เครื่องวันนี้เปิดสัปดาห์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยวันจันทร์นะครับ โปรโมชั่นก็เยอะแยะมากมายนะครับ คุณสามารถคุยที่แอดมินทุกแพลตฟอร์มที่เป็นบอส พี ซี ได้เลยนะครับผมบัญชีที่ให้โอนเป็นบัญชีบริษัทบอส พี ซี เท่านั้นนะครับ เห็นปะกล้องไม่บังเนาะโอเคตามนี้นะบอส พี ซี ตัวจริงไม่มีประมูลคอมนะครับบอส พี ซี ตัวจริงคุณต้องวิดีโอคอลดูของก่อนชำระเงินได้นะครับผมแล้วก็ นั่นแหละก็ระวังมิจฉาชีพกันด้วย มันเยอะมากๆก๊อปเพจก๊อปอะไรก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับวิดีโอคอลดูของก่อนก่อนโอนแล้วกันตามนี้นะครับ มาครับสามเครื่องวันนี้เดี๋ยวเรามา ไล่ดูกัน เครื่องนี้สามสองเก้าเก้าศูนย์นะครับสามสองเก้าเก้าศูนย์สามเครื่องวันนี้ไปกทมหมดเลยคนละเขตหมดเลยนะครับผมอ่ะโอเคสามสองเก้าเก้าศูนย์ Intel ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ นะครับเฮ้ยโทษทีครับ Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับหก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM RAM ตัวนี้เป็น Predator เป็นตัว Vesta สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันหกร้อย สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel RAM สวยจัดเลยตามนี้นะครับ แล้วก็ชุดน้ำเป็น สาม ตอน สามหกศูนย์ มม ดี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เป็นตัว Max นะครับผม ไอ ดี Cooling พัดลมมันจะไม่มีไฟนะ มันจะมีไฟที่ตัวปั๊มน้ำอย่างเดียวนะครับสำหรับชุดน้ำโมเดลนี้นะ อ่ะโอเค เอ็ม ทู สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับผม read สามพันสามร้อย เมกนะครับ แล้วก็การ์ดจอครับ การ์ดจอตัวนี้ก็เน้นเล่นเกมแหละ เครื่องนี้นะครับ ก็เป็นตัว เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ เดี๋ยวผมดูกันนะ ตัวนี้เป็นตัว สิบหก จิกใช่ไหมดิว สิบหก จิก สามพัดลม จี ดี ดี อาร์ หก สิบหก จิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ เป็นสีขาวล้วนๆอย่างนี้ สวยมากนะ แล้วก็พัดลมอะ ติดเคสอะมันมีมาให้ทั้งหมดอะสี่ตัว ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ ตรงเนี้ยสอง เราก็เติมพัดลมได้นะ อีกสองตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ มม นะครับ motherboard ตัวนี้คือ เอ็ม เอส ไอ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มที่รีโมทนะครับ ตามนี้อ่ะจบเรียบร้อยฮะสำหรับเครื่องนี้ Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ต่อมาครับ ตัวนี้เป็น ไอ ที Sonar เอ้ยเป็นตัว b a s l i c นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ b a s l i c นะครับผม โอเค มาดูกัน เครื่องนี้จบที่ สองหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย หก core สิบสอง thread จับคู่กับ RTX ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เลยนะ เป็นตัวแปด จิก จี ดี ดี อาร์ เจ็ด นั่นเอง โอ ซี Edition Zotac นั่นเองนะครับ สองพัดลม หล่อจัดโมเดลตัวเนี้ยผมบอกเลยนะ มองเผินๆนะคิดว่า ห้าศูนย์หกศูนย์ เพราะว่าแม่งคล้ายกันมากนะครับ แรมตัวนี้คือ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เคฟนั่นเองตามนี้ เอ็ม ทู ครับ เป็น NVMe ความจุก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิก ต้าหัว read สามพันสามร้อย เมกนะครับ แล้วก็ตัว Motherboard เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส ASRock นั่นเองนะครับ Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท ไว้ Xigmatek X Power Pro เคสก็จะเป็นประมาณนี้ ฝาข้างอ่ะเป็น tempered glass นะ เป็นกระจกนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีไฟคาดตรงกลางตามนี้ ก็จะเป็นแบบแนว dark dark ดุๆหน่อยนะครับ ข้างในก็ พัดลมเนี่ยจะได้แบบใสนะสำหรับเคสโมเดลตัวนี้นะครับ น่าจะของเพิ่งมามั้ง อ่ะประมาณนี้เนี่ยใครอยากได้พัดลมใสๆเนี่ยต้องเป็นเคสตัวนี้นะนะครับ โอเค จบครับ เครื่องนี้ก็ สองหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ จบเรียบร้อยอ่ะต่อมาครับ มาดูเครื่องนี้กันบ้าง เครื่องนี้ถูกมากเลย ลูกค้าเอาไปเล่น FiveM ครับ นี่ เครื่องนี้นะแม่ซื้อให้ลูกนะครับ เล่น FiveM โจทย์เขางบไม่เกิน หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็จบออกมาให้แบบเฉียดฉิวเลยนะ เครื่องนี้จบที่ หนึ่งแปดห้าเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดห้าเก้าศูนย์ Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ คู่การ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ เป็นตัว หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก โอ ซี Edition Zotac Twin แปด นะครับ แล้วก็ RAM สิบหก จิก ดี โฟร์ Bus สามพันสองร้อย นั่นเอง Motherboard เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ็ม เอส ไอ Pro นะครับ เอ็ม ทู ห้าร้อยสิบสอง จิก เคฟนั่นเองนะครับผม ซิงค์ลมระบายความร้อนนะครับ ถึงจะงบนี้ได้ของแต่งก็ยังพอมีครับ เครื่องนี้ชุดน้ำไอเอ้ยซิงค์ลม ไอ ดี Cooling Forsen เอ สี่หนึ่งศูนย์ สี่ Heat Pipe ทองแดง หนึ่ง Tower หนึ่ง พัดลม นั่นเองเย็นกว่าซิงค์เดิมแน่นอนตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Power Supply เป็น หกร้อย วัตต์ Xigmatek Z Power Plus ครับ เคสคือ ไอ ที Sonar Empire นะครับ พัดลมมีมาให้ สี่ ตัว หน้า สาม หลัง หนึ่ง นะครับ ตามนี้แล้วก็เป็นแผ่นอะคริลิก เอ อาร์ จี บี นะครับ เปลี่ยนไฟได้นะ เคสตัวนี้ เดี๋ยวผมลอง อ่า มันกดผ่านอะไรได้วะ เดี๋ยวผมลองกันนะ อ่ะ กดผ่านเคสได้เลยนะครับ ปึ๊บ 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 สวยงามเต็มระบบครับ ตามนี้เคสตัวนี้สวยมากนะ กระจกหน้า tempered glass กระจกข้างปิดก็เป็น tempered glass เหมือนกัน อ่ะ โอเค ก็จบไปเรียบร้อยครับ หนึ่งแปดห้าเก้าศูนย์ ใครงบเท่าไหร่คุยกันได้ บอส พี ซี ยินดีให้บริการ แล้วก็การชำระเงิน ตอนนี้มันก็ชำระได้หลายช่องทางเนาะ ในใน Shopee ก็บัตรเครดิตได้ พร้อมเพย์ได้ เก็บปลายทางได้ นี่คือใน Shopee ในเพจก็โอนเข้าบริษัทหรือเก็บปลายทางก็ได้ เก็บปลายทางก็มัดจำเข้าบริษัทก่อนส่วนหนึ่งตามตกลงกันนะครับ แล้วก็ใน True Wallet ก็จะรับเป็น Paynext Extra นะครับผม คุณสามารถไปขอสินเชื่อใน True Money Wallet ได้นะครับ ก็ยื่น Statement ยื่นอะไร แล้วแต่ว่าวงเงินมันจะอนุมัติให้เท่าไหร่ อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ร้านเราก็รองรับ Paynext Extra เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ลองไปศึกษาดูตรงนี้นะครับ จบเรียบร้อยงานวันนี้งบเท่าไหร่คุยกันได้บอส พี ซี ยินดีให้บริการนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่บอส พี ซี ครับ